อีกศพอยู่นู่นเร็ว
ตรงนี้หมดใช่ปะเก็บหมดใช่ปะ เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเอาไม้หมด เอาให้หมดเอาไม้หมด
พันสามเร็วใส่รถ
ใส่รถใส่รถ
ใส่รถไปใส่รถไปใส่รถ
ดึงมา
ไปเอารถมาไปเอารถมา
เอามามามาเกี้ให้ผมมาเกี้ให้ผม
เอาเอาเอาใส่รถใส่รถใส่รถใครมีรถใส่
ไอแวนอยู่ไหนวะใครมีรถใครมีรถเข้ามาโชว์วะเอาใส่หน่อยดิพี่ถือใส่ให้เออพี่ถือให้พี่ถือให้ไปเลยรอใส่รถรอใส่รถ เฮ้ยรอใส่รถรอใส่รถ
ทีละร้อยทีละร้อยทีละร้อย
เลขอะไร
เลขเลขเก้าเลขเก้า
เอาไป
เลขเก้า
ก็ไม่ก็อุ้ม
ดีไงช่วยกันสิบช่วยกันสิบสิ
แล้วก็ใส่รถไง
เร็ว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 
อย่าแทงกันเอง หยิบใส่รถหยิบใส่รถเร็ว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  เร็ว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 ไปศพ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 
ไปศพลง
อย่ายืดติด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 
จอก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 
เหมือนอีแรงเร็ว
ตกใส่รถเลยใกล้ๆรถอ่ะ
รถเต็มแล้วนะ
รถขาวนั้นของใครอ่ะ
เฮ้ยของผมผมยังไม่เต็มมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอารถขาวมาเร็ว
ไปไปใส่รถโจ๊ก
ไอ้โจ๊กพี่ขอโจ๊ก
เต็มยังไอ้โจ๊ก
แต่แผนนี้พี่ยังไม่จบพี่ต้องการทำลายจิตใจมันด้วย
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เฮ้ยไว้หน่อย
ได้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 ร้อยหนึ่งได้ร้อยหนึ่งได้ร้อยหนึ่ง
เป่าเบอร์อะไรเป่าเบอร์อะไร โจ๊กเป่าเบอร์อะไร
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วผมเต็มแล้วผมเต็มแล้ว
เต็มกระตู้ปะ
เต็มสองคันรถแล้วว่ะในตัวใครยังใครยังว่างอีกใส่ได้อีกปะหมดปะ
ผมเต็ม
เต็มแล้ว
เลขร้อยสี่สิบอ่ะ
เรียกไปเก็บตู้แบบแวนรีบไปรีบมาเร็วๆเผื่อทัน
เหลือแปดสิบกว่าครับ
เฮ้ยเหลือหกสิบเอง ดูละ มานี่เคไล ถือ
พี่เฉิน
งานนี้ไม่ช่วยก็ต้องช่วยแล้ว
สิบเอ็ดเหลือแค่สิบเอ็ด ไปเร็วไปเร็ว
อ่ะเดี๋ยวมันเห็นแล้วมันยังจะหาอีกไปเลยห้าสิบแท่งเอง
หมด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 
ก่อนที่จะไม่ได้ไป
ไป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 เคไลขึ้นรถพี่ไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถพี่เร็ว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  ขึ้นรถเร็วเร็ว ขึ้นรถขึ้นรถ เดี๋ยวทองมาเก็บที่ตู้ก่อน เดี๋ยวเรามาเอาจูไปส่งตำรวจกัน เอ้ยเราเอาจูมาส่งไปหาหมอกัน ไปเข้าไปกิฟ เข้าไปกิฟให้พวกตรงนี้ไป รถที่เยอะขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมออกก่อน
เออออกออกกันเลยเอาขยับเลย
โจ๊กโจ๊กโจ๊กมาโจ๊กโจ๊ก
เนิร์ด เอฟ เก้าไม่ได้วะ
ไอเต่าไอเต่าไอเต่า
ขอซื้อปิ่นโตสักอันฮะ
ว่ากี่โลเต้เต้ออกไปช่วยหน่อยสิ
ว่าขาดอะไรปะ ไม่ไม่สิ่ง
ขอซื้อปิ่นโตสักอัน
เมื่อกี้
เป๋าพี่เฉินเบอร์สามแปดสาม
โกลเด้นคอยห้าแล้วก็ไดมอนด์สามสิบ
เออครบแล้วไป
สามแปดสาม
หลบหลบปั๊มให้ครับหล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 บปั๊มให้น้องก่อน
โอ้ปั๊มเลยโอเค
ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
สามแปดสามสามแปดสาม
วิ่งช่วยขนหน่อยเฮียไปเอาของนอกก่อนได้เปล่า
เขียนเต็มพี่
เต็มอ่ะ
เต็มครับพี่
ไปเอา
ไม่นี่ไอ้เคไลพี่แล้วไอ้ไปถ่ายเองเลยไปถ่ายเองเลย
ได้ครับ
เคไลไปกับพี่ปะ
แล้วก็อาวุธที่ยัน
ไปถ่ายไม้หน่อย
ถ่ายไม้ไหน
ถ่ายไม้ที่โจ๊กไอ้โจ๊กเต็มเลยเต็ม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
เคไล
ไม่ขึ้นอ่ะพี่
ไม่มีไม่มีอะไรในตัวใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไปตามมานี้
จะได้ตังค์ซื้อรถอ่ะไม่อยากได้ตังค์กินขนม
เบื่อเงินเงินมันเหลือนะ เปิดได้เงินแดงมาสองแสน
โอเคบอสเดี๋ยว
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปรอที่นู่น
โอเคโอเค
โอเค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 
ใช่ ว่าไง หลบก่อนนะหลบก่อน
ไป
โอ้ข้างหน้าก็ล้มข้างหลังก็ล้ม
เฮีย เฮีย
ว่าไง
เอ่อไปคลายเครียดก่อนนะ
เอ่อโทนี่แล้วเดี๋ยวเตรียมทองสามร้อยแบ่งให้พวกเคไลไปด้วย และที่เหลือเราไปแจก
อยู่อยู่กับนั่นมั้งอยู่กับโจ๊กมั้ง
เออเดี๋ยวเคลียร์แบ่งให้เคไล และเข็มขัดด้วย